สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wilaiguy Channel เช่นเดิมนะคะ มื้อนี้วิไลสิมาบอกเกี่ยวกับเรื่องบ้านแตกอีกแล้วค่ะบอกถึงว่าเมียฝรั่งยอม ยอมบ้านแตกกับฝรั่งเนาะค่ะ ยอมยอมให้ครอบครัวตัวเองครอบครัวที่ว่าอยู่กับฝรั่งนี่บ้านแตก เพราะเรื่องเงินเงินสิส่งกลับเมืองไทยนะคะ จริงจังค่ะ จริงจัง เดี๋ยวก่อนวิไลสิมาบอกวิไลตำแตงกินกันก่อนนะคะ ก่อนจะมาเว้าสู่กันฟังเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นวิไลสิมาสับแตงก่อนนะคะ สับแตงก่อนแล้วก็สิมาตำ อากาศมื้อนี้ก็เป็นจั่งซี้ค่ะ เช่นเดิม ไม่มีแดด นี่แหละสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้บ่สำบายเนาะค่ะ วิไลคิดว่าที่เฮ็ดให้วิไลบ่สำบายก็คือบ่มีแดดค่ะ ต้องกินวิตามิน ต้องกินวิตามินดี วิตามินซี ซอยนะคะ ทางอื่นเขาก็ยังมีแบบว่าหน้าร้อนก็ยังสิร้อนแน่เนาะค่ะ แต่อยู่นี่สิบ่ได้หนาวจัดบ่ค่อยมีหิมะ แต่ก็ อากาศจะประมาประมาณนี้ค่ะ ตลอด ทั้งปีนะคะ ตั้งแต่วิไลมา ยิ่งบ้านวิไลอยู่ไกลภูเขานี่ก็ยิ่ง จะครึ้มตลอดค่ะ เดี๋ยววิไลสิมาต้มเส้นนะคะ เส้นเป็นเส้นหมี่ค่ะ วิไลซื้อเส้นหมี่มาต้มค่ะ น้ำร้อนเดือดแล้วนะคะ วิไลก็จะเอาเส้นหมี่ใส่ไปเลยนะคะ เบิ่งเส้น เส้นก็ เสร็จแล้วนะคะ วิไลจะเอาไป ล้างกับน้ำเย็นค่ะ นี่ค่ะ วิไลก็ได้ใส่พริก ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะคะ ใส่ผงนัว โขลกพริกเลยค่ะ เผ็ด <laughs> วิไลใส่มะนาวลงไปนะคะมะนาว แล้วก็ มะเขือเทศมะเขือเทศนี่วิไลใส่มะเขือเทศอัน ค่ะอีกครั้งนะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวก่อนสิมาเว้าเรื่องเงินเงินนะคะวิไลก็ขอมาชวนพี่น้องกินส้มตำกันก่อนค่ะ ตำแตงค่ะ ตำแตงกว่าจะได้กิน ตอนนี้เวลาบ่ายสามจะสิบ่ายสามครึ่งแล้วค่ะวิไลไม่ทันได้กินข้าวอยู่ มาเด้อค่ะหิว ขออนุญาตใช้มือเหมือนเดิมนะคะ ส่วน อืม ผัก ผักชีกับผักกาดคือเก่าค่ะ ขนมจีนแล้วก็ กุ้งลวกนะคะ กุ้งลวก มัน อืม ไก่อบ อืม แซ่บอืม อืม อืม ก็จะได้กินเขา อันนี้เขาเช้าเขาเที่ยงเขาค่ำเลยค่ะ เด็กหน่อยบ่อยู่ก็เลย ไปทำความสะอาดห้องเพิ่นค่ะมื้อนี้ปั้นระเบิดลงค่ะ <laughs> ระเบิดลงอีหลี สุดยอด ขออนุญาตใส่มือคือเก่านะคะ ทั้งมือทั้งสอนเลยค่ะ อืม แซ่บมาเด้อค่ะ อืม กุ้ง อืม เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะหิวแห้ง อืม มันไก่ อืม แซ่บขนาด อืม ตำเองแซ่บเองนะคะ สุดๆ อืม มึง กุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะซื้อมากิโลละ อันนี้กุ้งจะเป็นกุ้งแช่แข็งนะคะหนึ่งกิโลนี่ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทค่ะ อืม อืม สุดๆอร่อยสุดๆ อืม อืม มืดแล้วเด้นี่ มืดไวช่วงหน้าหนาวจะมืดไวค่ะ อืม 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 สุดๆไปเลย ทั้งหิวทั้งแสบ กุ้งตัวใหญ่ๆ เห็นชัดป่ะคะกุ้งตัวใหญ่ๆเลย อืม อืม เวลาลวกสามรอบ เอาน้ำร้อนลวกเลยค่ะ น้ำร้อนเดือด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  เดือดเดือด สุดๆ สุดๆความแซ่บ อ่ะ เกิดสิบ่บ่เก็บค่ะ สิเว้านำกินนำบัดนี้ เมื่อกี้หิวแห้งหลาย เว้าบ่ได้ <laughs> ต่อเวลาสิมาเว้าต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยววางหายใจนะจักหน่อย เวลาสิมาเว้าต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ เรื่องเงินเงินเงิน ปัญหาเงินเงินเงิน เว้าอีหลี มือใหม่นี่ต้องฟังเลยนะคะ ปัญหาเนี่ยคือปัญหาใหญ่สำหรับหลายๆครอบครัวนะคะที่มาอยู่ต่างแดน ถ้าอยู่เมืองไทยก็อีกกรณีหนึ่งเนาะค่ะที่สิให้ ฝรั่งส่งเงินไปให้สังเกตบ่ว่า แต่กี้เนี่ยความรู้สึกขั้นตอนอยู่เมืองไทยนี่ฝรั่งส่งเงินให้นี่มีความรู้สึกว่าเออภูมิใจว่านี่บ่ได้คิดเลยว่า เขาจะเหนื่อยเขาจะลำบากคือแต่ว่า ดีใจที่เขาส่งเงินให้แม่นบ่คะ แต่พอเฮาได้มาอยู่ต่างแดนแล้วความรู้สึกกลับกันเฮาต้องส่งเงินกลับทางบ้าน เฮากลับกลายเป็นฝรั่งแทน คิดคิดออกคิดภาพออกบ่คะที่วิไลเว้า แม่นบ่กลับกลายเป็นว่าปกติแล้วเฮาอยู่เมืองไทยนี่เฮาสิให้ฝรั่งส่งเงินให้แม่นบ่คะแต่พอเฮามาอยู่ต่างแดนนี่เฮานี่เป็นฝรั่ง <laughs> ส่งเงินกลับเมืองไทยแม่นบ่คะ นั่นแหละค่ะสำหรับมือใหม่วิไลสิมาเว้าสู่กันฟังค่ะสำหรับมือใหม่เนาะค่ะที่สิมาอยู่ต่างแดนนะคะเรื่องเงินนี่เป็นเรื่องใหญ่มากมันแตกต่างกันมากนะคะที่ไผสิคิดว่า เอ้า ไปอยู่ต่างแดนสิได้ใช้สะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างการที่ว่าเจ้าสิย้ายมาหรือว่าเจ้าสิมาอาศัยอยู่ในต่างประเทศ มันเป็นการที่เจ้าแต่เจ้าแต่งงานมาเนี่ย มันเป็นการที่เจ้าสิมีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งนะคะวิไลย้ำว่าอีกครอบครัวครอบครัวหนึ่งเพราะบางคนเนี่ยจะเข้าใจว่า แฟนก็คือแฟนครอบครัวทางเมืองไทยก็คือครอบครัวทางเมืองไทยอาทิสำคัญเนี่ยครอบครัวทางเมืองไทยคือที่หนึ่งแม่นบ่คะ ยิ่งบางคนนี่ภาระหลาย ไหนจะภาระลูกมีลูกติดแน่ใส่ภาระพ่อแม่วิไลก็เข้าใจได้ค่ะบางครอบครัวเพิ่นบ่มีงานบ่มีการเรื่องเงินนี่แม้แต่ร้อยหนึ่งยังหายากแม่นบ่คะ นั่นแหละค่ะไผที่สิมาสำหรับมือใหม่ก็ต้องคุย คุยกับสามีให้ ให้เข้าใจกันก่อนนะคะก่อนก่อนที่สิมาอยู่ต่างแดน เพราะมีหลายครอบครัวที่ว่าเลิกกันเพราะมามีปัญหาแม้กระทั่งเงินเจ้าของแท้ๆเป็นหยังคือมีปัญหา หลายคนที่เขาอยู่ต่างแดนดนๆแล้วเขาจะเข้าใจ เขาจะมีความรู้สึกว่าคือวิไลนี่แหละค่ะ ตามหลักฐานของวิไลแล้ววิไลมาอยู่ต่างประเทศโดยครอบครัวที่บ่มีหยังเลยเนาะก็คืออย่างที่บอกคือแฟนวิไลบ่มีเงินเลยบางหันตอนมาใหม่ๆเสียจังได๋ล่ะเพราะว่าเงินเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่เพิ่นมีเงินที่เก็บไป อ่าส่งให้วิไลเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หมดจังซี่นะคะเกี่ยวกับพวกเอกสารที่สิมานี่นะคะ แล้วก็บ่มีเงินเนาะค่ะนั่นแหละค่ะก็มาอยู่ ก็บ่มีนั่นมีนี่แต่ว่าตอนช่วงนั้นก็คือว่าพ่อแม่วิไลเพิ่นก็ยังมี มีงานที่ว่าได้รายได้ดีอยู่นะคะ ก็บ่ได้บ่ค่อยมีปัญหาในการ ที่สิส่งเงินให้พ่อแม่แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นมีหนึ่งในครอบครัว สร้างภาระเว้าหลายก็สงสารเขาค่ะก็เลยเดี๋ยวอะเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหลังก่อน สิมาเว้าสู่กันฟังแต่อันนี้ในกรณีนี้นี่วิไลอยากมาเว้าสู่กันฟังเพราะว่าเป็นบางบางคนเขาสิมี มีเอ่อเขาเรียกว่าหยังปัญหาคล้ายๆคือกันกับวิไลวิไลก็อยากมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะมาเป็นแบบว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์แม่นบ่คะอยากมาเว้าสู่กันฟังว่าไผที่ว่าเจอเหตุการณ์คือกันกับวิไล เอาอีหลีแล้วพ่อแม่วิไลเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆหาเงินเก่งว่าไงหาเงินเก่งกว่า <laughs> ตอนนี้เก่งกว่าวิไลแต่สิให้เพิ่นมาให้ได้เงินหลายซ้ำซ้ำเฮามาเฮ็ดงานต่างประเทศก็บ่แม่นดอกค่ะแต่ก็พอมีรายได้ก็พอมีรายได้แต่ว่าตอนนี้เราเฒ่าแล้วเราเริ่มทำงานบ่ไหวการที่ทำงานบ่ไหวเงินเงินมันก็ต้องร่อยหรอแม่นอยู่บ่คะ นั่นแหละค่ะ ก็ บอกถึงว่าวิไลเคยมีปัญหาเรื่องเงินที่วิไลเฮ็ดคลิปไว้นะคะถ้าไผที่ยังบ่ทันเห็นคลิปบ้านแตกเขาไปเบิ่งเด้อค่ะคลิปนี้ที่ว่า วิไลเฮ็ดเริ่มเริ่มสิมาเว้าเรื่องการเงิน อ่า ได้ถ่ายคลิปไว้ คลิปนั้นก็วิไลก็บ่ได้เว้าหมดว่า ก็มีอยู่ช่วงนึงที่วิไลก็มีปัญหาคือกันเพราะว่าแต่ว่าบ่แม่นว่าปัญหาที่ว่า เฮาไปรับปากวิไลไปรับปากอยู่ทางบ้านว่าวิไลส่งเงินไปแล้ว วิไลก็ไปรับปากเขาก็มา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 ถามความความช่วยเหลือจากวิไลวิไลก็ไปรับปากเขาอีกทั้งที่บ่ได้คิดหยังดอกตอนนั้นบ่ได้คิดว่าคิดว่าตัวเองนั่นพอมีเงินอยู่จังใดก็เฮาก็ยังหาได้กว่าคนทางบ้าน ตอนนั้นก็คิดว่าจำเป็นแฮงบ่มันก็บ่ได้จำเป็นแฮงแต่ว่าเพิ่นก็อยากเพิ่นก็ต้องต้องใช้จังซี่นะคะก็ก็ ก็ประมาณก็สิจำเป็นก็จำเป็นแหละค่ะสิว่าบ่จำเป็นก็บ่จำเป็นก็ประมาณนั้นแหละค่ะแต่วิไลได้รับปากเขาไว้แล้วก็บ่อยากผิดคำ คำปากจังซี่นะคะก็เลยได้รับปากเขาไป บ้านแตกค่ะบ้านแตกบ้านแตกอีหลีจนได้สิเก็บเสื้อผงเสื้อผ้าหนีผัวเลยค่ะ จนวิไลได้บอกว่า ระวัง ระวังพ่อแม่กับเจ้า ข่อยเลือกไผสิให้ข่อยเลือกไผข่อยเลือกพ่อแม่ข่อยอยู่แล้ว วิไลบอกจังซี่คือเจ้าฮักลูกของเจ้า เจ้าฮักลูกเจ้าจะอยากให้ลูกเจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็คือข่อยข่อยฮักพ่อแม่ข่อยข่อยก็อยากซอยเหลือพ่อแม่ข่อย แต่มันก็บ่แม่นแต่ว่าพ่อแม่เนาะค่ะ มันก็ญาติพี่น้อง ครอบครัวตะของเองนี่แหละค่ะ มันก็เป็นเพิ่มภาระเฮาขึ้นมา แต่ว่าปกติแล้ววิไลบ่ได้บ่ได้สิส่งเงินดุหรือว่าซอยเหลือเขาตลอด คือบางคนเขาเฮ็ดนะคะบ่วิไลจะส่งเฉพาะเวลาที่ว่าวิไลมีเงินจะจะซอยได้ค่ะ แต่บางเทื่อ เฮาอยากซอยแต่เฮาบ่มีบ่มีทรัพย์หลายๆ เพราะว่าบางเทื่ออยู่ทางบ้านเวลาเพิ่นสิใส่เงินมาเทื่อก็หลาย แล้วมันก็กลายเป็นว่า เฮาก็อยากซอยเหลือเขานะคะไผเป็นแน่อยากให้เขาสบายใจ เป็นหยังคืออยากซอย เพราะว่าบางเทื่อเฮาคิดว่าเฮาหาได้กว่าเฮาเฮาได้กินดีอยู่ดีเฮาหาจังได๋เฮาก็หาได้ความคิด แต่บางเทื่อเฮาก็ลืมคิดว่าสามีเพิ่นก็คิดหนักคือกันในการที่สิแต่ก็บ่แม่นทุกเทื่อเด้อค่ะ แต่มือเฉพาะเป็นเฉพาะมื้อนั้นแหละที่วิไล แบบ จะจะเอาให้ได้ค่ะ จะเอาให้ได้ตรง ข่อยเลือกพ่อแม่ข่อยได้เจ้าคันเจ้าเฮ็ดจังซี่ข่อยกลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่ข่อยเลยแบบวิไลเว้าจังซี่เลยค่ะโวยวายบ้านแตกเก็บกระโปรงเก็บกระเป๋าสิหนีเลยค่ะสิหนีแต่ว่าสามีก็มาง้อก็เลย เออ แต่ว่าเฮาก็เฮาก็รู้ว่าเฮาผิดนะคะเฮารู้ว่าเฮาผิด แต่ถ้าให้สมมุติว่าให้เฮ็ดให้ไปเอาไปเอาทางครอบครัวทางเมืองไทยเฮาก็เฮาก็อยากซอยคือกัน แต่ว่าจะให้ จะให้ อยากซอยทางเมืองไทยโดยที่บ่มีเหตุผลแล้วเอา เอาปัญหามาใส่สามี วิไลก็บ่เฮ็ดแหละนะคะ วิไลบ่เฮ็ดคันมีอีหยังวิไลก็จะปรึกษาถ้าเพิ่นโอเคก็คือโอเค แต่บ่แม่นสิขี้เหนียว ขี้เหนียวแห้งสิก็บ่ไหวนะคะบ่บ่แต่ว่าเฮาก็ปรึกษาในทางที่แบบว่าเอออันนั้นอันนี้พอได้บ่คันเพิ่นแต่ส่วนมากแล้วแฟนวิไลถ้าบ่ได้เป็นหนักหนา สำหรับเพิ่นหลายเพิ่นก็โอเคนะคะเพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังแต่ถ้าสมมุติว่า เทื่อใดเพิ่นช็อตคือกัน เพิ่นแบบว่า บ่มีคือกัน เพิ่นก็สิ อ่าสิเว้าแบบมีปัญหาแน่เพราะว่าทุกมื้อเพิ่นก็ต้องมานั่งคิดถึงปัญหาค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าน้ำมันค่านั่นค่านี่หลายๆอย่างเนาะค่ะค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าแฟนวิไลเพิ่นเป็นคนจ่ายหมดนะคะ สำหรับเรื่องนี้วิไลก็อยากสิมาเว้าสู่กันฟังว่า สิบ่ให้มีปัญหาถึงขั้น เลิกกันกับสามีเพราะเรื่องจั่งซี้แล้วแต่ครอบครัวก็บ่คือกันนะคะ แม่นบ่คะแล้วแต่ครอบครัวก็บ่คือกัน มีเหตุผลบ่คือกัน จังใดก็หาทางออกดีๆสำหรับครอบครัวเด้อค่ะ นี่แหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย